เว็บ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
<laughs> วันนี้เราอยู่กับคลิปรีวิว
อูคูเลเล่ยี่ห้อ Alana ครับผม
เป็นไม้อะไรจ๊ะ
เป็นลามิเนตอะคาเซียครับอะคาเซียเป็นไม้ประเภทเดียวกันกับโคอาโน
จริงเหรอ
จริง
ตั้งแต่ขายมาพูดตรงๆว่ายังไม่ค่อยมีไม้อะคาเซียนะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นมะฮอกกานีเพราะว่านิยม
มาฮอกกานีใช่ครับ
คราวนี้ตัวนี้เป็นลามิเนตอะคาเซีย
อะคาเซีย ใช่ครับมี2ไซส์เลย
ไซส์โซปราโนราคาอยู่ที่
2,300 บาทครับคอนเสิร์ตอยู่ที่ 2,600บาท
ตัวนี้เป็นไซส์คอนเสิร์ตนะคะ ที่นุ้ยถืออยู่นะ
อ่า
2,600 รวมกระเป๋าแล้วค่ะ รวมค่าส่งแล้ว
เหรอ
ใช่จ้ะ รวมกระเป๋ารวมค่าส่ง
เออ
2,600
อ่า
ไซส์เล็กอยู่ 2,300 ถ้าใครสนใจนะคะ
อืม นะจ๊ะ
fretboard
เป็นไม้โรสวูดครับ
บางคนสงสัยว่า fretboard คือตรงไหน
คือนี่ฮะ ดำๆเนี่ยไม้ที่เราจับเนี่ยครับ
fretboard ก็คือที่เป็นแท่งที่ทำตรงแผงคอตรงนี้นะคะ ที่เรากดเป็น
อ่า
rosewood
เป็นโรสวูดครับผมมีจำนวน18เฟรต
ทั้งหมด 18 เฟรต 18 เฟรตก็คือ
อ่า
18 ช่องนั่นเองเหลือๆนะคะ
18 ช่องนะฮะ
ใช้กันเหลือๆไปเลย
ครับผมส่วนสายเนี่ยเป็นสายอะควิล่าครับยังเป็นอะควิล่าที่เป็นไนกัดอยู่ นะครับ
อควิล่าคือลาย อควิล่าก็คือยี่ห้อของสายนะคะ ซึ่งเป็นสายคุณภาพดี ถ้าซื้อแยกก็ราคาชุดละประมาณ 350 บาท
อ่า
ชุดหนึ่งก็คือ 4 เส้นอย่างนี้นะ คือจะบอกอย่างนี้ว่าหลายคนถามว่า ไปดูอูคูเลเล่จากหลายๆที่มา อุ้ยทำไมบางที่แบบราคาน้อยกว่านี้ หรือแบบว่าหนูซื้อราคาน้อยกว่านี้จะดีไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
อืม
คืออูคูเลเล่เนี่ยเวลาราคาน้อยลงอ่ะ ถ้าเขาจะ save ต้นทุนนะ พูดตรงๆ save กันสายนี่แหละ
สายกับลูกบิดครับ
เขาก็จะใส่สายคุณภาพที่แบบว่าไม่ค่อยโอเคมา พอเราซื้อมาเราก็ต้องเปลี่ยนสายใหม่ แล้วอย่างที่บอกอ่ะ
อืม
ชุดมันเนี่ย อันเนี้ยของดีก็คือชุดละประมาณ 350 อยู่แล้ว
ราคาเท่าสายกีตาร์กันเลยทีเดียวเชียว
ราคาค่อนข้างสูงนะ แต่ว่าเราก็ใช้ไปได้ยาวๆนะคะ
ครับ
แล้วก็เรื่องลูกบิดอีกอย่างหนึ่ง ลูกบิดทำด้วย
สแตนเลสอย่างดีครับผม
ก็คือเป็นลูกบิดโครเมียมนะคะ ดีแน่นหนา ปุ๊บปุ๊บ อันนี้นะ มีที่ครอบด้วยนะคะเป็น
ใช่กันอะไรเข้าไปขัดข้างในครับ
ครอบเฟือง เวลาเขาครอบเนี่ย เขาก็จะใส่จระบีหล่อเลี้ยงไว้ข้างในด้วย เพื่อให้ลูกบิดเนี่ยหมุน
อืม มีน้ำหนักที่ดีไม่แข็งไปครับ
สะดวก
โอเค
โอเค แล้วก็ลูกบิดดี ลูกบิดเนี่ย พูดตรงๆนะ ด้วยความที่บ้านทำร้านซ่อมเนี่ย บางคนซื้ออูคูเลเล่มาปุ๊บ ราคาน้อยจริง พอมีปัญหาเรื่องลูกบิด เปลี่ยนทีชุดหนึ่งประมาณ
เอาอย่างถูกๆเลยก็300ครับ200 300นั่นคือเปลือยๆธรรมดางงๆเลยนะ
ชุดดีๆอ่ะ เป็น 400-500 600
700-800อะครับถ้าเป็นพันก็มีนะ
ใช่ คือลูกบิดเนี่ย
อ่า
ค่อนข้างราคาสูง สายเนี่ยก็ราคาสูง ฉะนั้น ทีเดียวซื้อทีเดียวเอาที่แบบสายดีลูกบิดดีวัสดุดียี่ห้อดีไว้ใจได้
จะได้จบในครั้งเดียวจะได้ไม่ต้องไปคอยซ่อมทำนู่นทำนี่ใหม่นะครับ
ถูกต้อง บางคนถามว่าเอาลูกบิดไม่ดีมันมีปัญหาอะไรมันก็จะเกลียวหวานหมุนไม่ค่อยไปหมุนไม่อยู่อะไรประมาณนี้
ตั้งสายแล้วมันกลับฟรีกลับมาเหมือนเดิม
โอเคคราวนี้ให้ฟังเสียงเดี๋ยวขอตั้งอีกทีแนะนำนะคะว่าช่วงแรกที่คุณได้อุปกรณ์มาได้อูคูเลเล่มาพยายามตั้งสายบ่อยๆหน่อยนะ
ใช่เพราะสายมันยังไม่ยืดเต็มที่ยังไม่เข้าที่ของมัน มันเป็นเอ็นครับเส้นเอ็นมันยืดอยู่แล้วช่วงแรกๆมันจะยืดมากๆเลยยืดบ่อยต้องตั้งสายบ่อยครับ
แล้วก็สักประมาณสักอาทิตย์2อาทิตย์เล่นบ่อยๆ
มันก็จะเริ่มเข้าที่ครับ
สายก็จะเข้าที่ จ้ะ เสียงใสดีนะคะ
ไหนขอเป็นโน้ตโน้ตหน่อยสิ <laughs> ง่ายไปไหม <laughs>
<laughs>
ก็ประมาณนี้ครับ เสียงโอเค
เสียงใสดีตีคอร์ดได้นะคะเล่นโซโล่ได้เล่น finger ได้
ประมาณนี้
โอเคทวนอีกทีถ้าใครต้องการสั่งซื้อนะคะตัวนี้ Alana ลามิเนตอะคาเซียนะคะ ถ้าสมมุติว่าตอนสั่งมากลัวจะงงรุ่นก็บอกแค่ว่าตัวที่ราคา 2,600 อะนะเพราะว่า
เพราะราคาไม่ซ้ำกันครับ
หน้าเพจราคาขายราคาแต่ละตัวไม่ซ้ำกันเพื่อที่จะได้ง่ายเวลาเช็คของไซส์คอนเสิร์ตอยู่ 2,600 นะคะไซส์โซปราโนอยู่ 2,300 วิธีการสั่งซื้อนะคะอยู่ที่ใต้คลิปนี้แล้วนะคะใส่ไว้ให้แล้วก็ถ้าใครอยากดูรูปทุกๆมุมหลายๆมุม
2,300 บาท ก็
ก็ใส่รูปไว้ให้แล้วด้วยเช่นกันเดี๋ยวให้ดูคร่าวๆตรงนี้ก่อนนี่ด้านหน้านะคะ ด้านข้าง ด้านหลังตัวนี้มีขอบ binding ด้วยนะคะขอบ binding ก็คือ
อ่า ขอบขาวๆเนี่ยครับ
ขอบขาวๆเขามีไว้ทำอะไร
ก็ binding ให้ความเพื่อความสวยงามแล้วก็ช่วยเชื่อมรอยต่อครับ
หนึ่งคือความสวยงามนะคะสองช่วยในเรื่องของความคงทนด้วยเพราะว่าก็จะช่วยเชื่อมรอยต่อของไม้นั่นเอง
ระหว่างไม้แต่ละชั้นครับ
ก็แล้วแต่บางคนชอบนะบางคนถ้าชอบไม่มีขอบก็แนะนำเป็นรุ่นอื่นที่อยู่หน้าเพจนะจ๊ะ
จ้ะ โอเค
โอเคค่ะ
ค รับ